ผูกพันกับเราก็มีจริงๆนะเหมือนอย่างพี่ๆไงคะ แม่สาเชื่อว่ามีคนที่ผูกพันกับแม่สาจริงๆแม่สาก็ผูกพันกับ เอฟ ซี จริงๆค่ะมันเราไม่ใช่ เอฟ ซี ที่ติดตามกันแค่ฉาบฉวยแค่วันต่อวันหรือว่าแค่ครั้งคราวเหมือนที่นักร้องเขาไปแสดงคอนเสิร์ตแล้วชื่นชอบชื่นชมหรือว่าชอบในการแสดงในคอนเทนต์นั้นๆที่เขาทำเป็นครั้งครั้งคราวๆไปแต่ว่าพวกเราคือความผูกพันอะนะ ห้าปีแล้วหนึ่งเดือนพฤษภานี้ก็ห้าปีแล้วแม่สาเชื่อว่าพวกเราอยู่ด้วยกันคือความผูกพัน มันน่าจะเกินคำว่า เอฟ ซี ไปแล้วด้วยนะพวกเราเป็นความผูกพันพวกเราเป็นความรักแล้วแม่สาเชื่อว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนความคิดได้หรอกเพราะเราผูกพันกันไปแล้วเหมือนญาติเหมือนพี่น้อง นะ ใช่ไหมทุกๆวันเราต้องคุยกันเราต้องคุยกันทุกวันเลยพี่บ้านสวนผักสวัสดีค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ช่างสารพัดจะศาสตร์จะเทมาที่แม่สานะคะแล้วแม่สาก็ยังเห็นทุกครั้งที่มีประเด็นเน่าเสียประเด็นอะไรที่มันแย่ๆมาหลายครั้งมากๆแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่ขึ้นไลฟ์ก็เจอคนที่ เราคิดว่าเขาก็ผูกพันกับเราอยู่ที่นี่ตลอดเลยทำให้แม่สาอยู่ได้นะ ทำให้มีกำลังใจที่จะขึ้นไลฟ์ที่เริ่มตั้งแต่มีข่าวขอบคุณค่ะพี่เมี่ยวจริงหนูจำได้ตั้งแต่ตอนนู้นพี่ใช้ชื่อว่าพี่เมี่ยวจริงนู่นแหละใช่ไหมคะพี่เมี่ยวเมื่อก่อนพี่ใช้ชื่อว่าพี่เมี่ยวเป็นภาษาไทยอ่ะนะแล้วพอทีนี้พอพี่เปลี่ยนไปไอตัวตัวภาษาอังกฤษสีส้มเนี่ยหนูก็ยังจำได้อยู่พี่คือพี่เมี่ยว อืมพี่อัศพรสวัสดีค่ะ แล้วเรื่องราวที่ต่อให้มันมันคือมันคือวนอ่ะมันคือเรื่องราวที่มันวนเป็นเรื่องราวเดิมๆที่มันวนเพราะฉะนั้นแม่สาคิดว่าเออใครที่เขามีความมั่นคงพอมีความหนักแน่นพอก็จะอยู่กับเราตรงนี้ไม่ว่าใครจะปั่นยังไงก็ช่างมันคือเรื่องเก่าที่เอามาเล่าใหม่มันคือเรื่องเก่าที่เอามาชุบแป้งทอดใหม่นะจริงๆแล้วเนื้อมันไม่ได้มีอะไรหรอกและแม่สาเชื่อมั่น เอฟ ซี ว่าทุกคนที่ฟังไม่ว่าจะช่องไหนเอามาเล่าใหม่ก็ช่างทุกคนที่ฟังคือเขาเชื่อมั่นในตัวเราแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ตัวเราเป็นแบบนี้แล้วไม่ว่าจะคนนี้เอาไปใส่ไข่คนนี้เอาไปชุบแป้งทอดหรือว่าคนนี้เอาไปเติมน้ำเติมผงปรุงรสอะไรต่างๆแต่ทุกคนเชื่อมั่นในตัวแม่สาแล้วอันนี้คือในส่วนของ เอฟ ซี แม่สานะคะแต่ในส่วนของคนอื่นที่เขาชอบความสนุกชอบความตื่นเต้นชอบฟังอะไรที่เอ่อมันน่าตื่นเต้นมันน่าลุ้นเขาก็จะไปเรื่อยๆแต่ว่าคนที่รักแม่สาคนที่เป็น เอฟ ซี แม่ชมพู่ก็คือ เอฟ ซี ค่ะคือพี่น้องกันพวกเราผูกพันกันพวกเราคือพี่น้องกันแล้วจะห้าปีแล้วนะถ้าจะเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนไปตั้งแต่ยังไม่ถึงปีแล้วถ้าจะเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนไปตั้งแต่ยังไม่ถึงห้าปีเพราะฉะนั้นแม่สามั่นใจว่าทุกคนคือพี่น้องกันพวกเราผูกพันกันโดยที่ไม่มีผลประโยชน์นะ หลายครั้งที่แม่สาไลฟ์โดยที่ไม่ได้ขายของเลย ไลฟ์ในรถบ้างไลฟ์พูดคุยบ้างพาไปเที่ยวข้างนอกบ้างอะไรบ้างโดยที่แม่สามีแต่ความสุขเท่านั้นที่ได้คุยกับเพื่อนๆที่ได้ไปกับพี่ๆพี่สมใจสวัสดีค่ะ เราได้รับความสุขเราได้รับความอบอุ่นพี่ๆได้คุยกันได้ทักทายกับเพื่อนๆนะส่วนตัวแม่สาเองแม่สาได้รับความอบอุ่นที่ทุกครั้งที่ขึ้นไลฟ์ปุ๊บไม่มีเลยที่ปล่อยให้แม่สาอยู่คนเดียวถึงสิบนาที นะพี่มัชชิมาสวัสดีค่ะ ไม่มีสักครั้งที่แม่ชมพู่ขึ้นไลฟ์แล้ว ต้องนั่งมองจออยู่ถึงสิบนาทีไม่เคยมีเลยห้านาทีก็ไม่เคยค่ะนะป้านิต้าพี่อ้อสวัสดีค่ะ ไม่เคยที่ต้องนั่งมองจออยู่คนเดียวถึงห้านาทีสิบนาทีไม่เคยเลยสักครั้งอย่างมากคือหนึ่งนาทีนะคะอย่างมากคือพอกดไลค์ปุ๊บแค่หนึ่งนาทีพี่ๆก็จะมาแล้วเหมือนกับว่าออกันเต็มประตูแล้วเวลาเรากดเปิดกล้องปุ๊บนะทุกคนก็จะเข้ามากันรัวๆเพราะฉะนั้นจะห้าปีแล้วแม่สาเชื่อว่าทุกคนก็อยู่กับแม่สานี่แหละค่ะไม่ว่าใครจะเอาไปเติมไข่เติมสีเติมผงเติมชุบแป้งทอดหรืออะไรก็ช่างจะเติมน้ำเติมอะไรก็ช่างนะพี่หนึ่งหนึ่งสวัสดีค่ะ ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมขอบคุณค่ะซึ้งใจ พี่อ่ะหนูยังหนูเรียกชื่อพี่ไม่ถูกพี่ ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ พี่น่าจะมีชื่อง่ายๆบ้างนะหนูเรียกชื่อพี่ว่าอะไรดีนะ อืมป้าดำ เสียดายที่เข้าช่องน้องไอไม่ได้หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะป้าดำถ้าหนูบล็อกนะป้าดำต้องเข้าช่องใหญ่ไม่ได้ถ้าหนูจงใจบล็อกนะเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องใหญ่ <laughs> มันจะเป็นที่ YouTube มันปิดกั้นของมันเองหรือเปล่านะพี่โชคสวัสดีค่ะ